สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำวิธีการทำกระเทียมเจียวนะคะ ซึ่งสูตรนี้ง่ายมากๆ แล้วก็ทำให้กระเทียมเนี่ยออกมาไม่มีรสชาติขม มีความกรอบ แล้วก็เก็บไว้ได้นานด้วยค่ะ มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ เริ่มต้นนะคะก็แกะกระเทียมแล้วก็ปอกเปลือกกระเทียมล้างให้สะอาดแล้วก็ผึ่งให้แห้งนะคะ จากนั้นเพื่อนๆสามารถที่จะเอามาตำสับหรือว่าเข้าเครื่องปั่นแบบนี้ก็ได้ค่ะ เดี๋ยววันนี้จะใช้เครื่องปั่นนะคะ โดยเวลาปั่นก็ไม่ต้องปั่นให้ละเอียดมากนะคะ แค่ให้เขาพอหยาบๆค่ะ นี่นะคะก็จะได้ความหยาบประมาณนี้ จากนั้นเราจะนำมาทำกระเทียมเจียวกันค่ะ เริ่มต้นก็ใส่น้ำมันพืชลงไปนะคะ โดยไฟที่ใช้เราก็คือจะตั้งเตาจนกระทั่งน้ำมันเนี่ยร้อนก่อน ใช้ไฟปานกลางค่ะตอนเริ่มต้น พอน้ำมันเริ่มร้อนนะคะ เราก็จะใส่ตัวกระเทียมลงไปค่ะ จากนั้นเราจะเบาไฟเป็นไฟอ่อนนะคะ โดยขั้นตอนเริ่มต้นนะคะ จะใส่เกลือไปประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ เพื่อให้ตัวกระเทียมเนี่ยเขามีความกรอบนะคะ จากนั้นก็ทอดด้วยไฟอ่อนไปเรื่อยๆค่ะ วันนี้ใช้เวลาประมาณ 14-15 นาทีค่ะ ในระหว่างทอดนะคะ ไม่ต้องคนตลอดคนแค่ช่วงแรกๆนะคะ เพื่อให้ความสุกเขาเนี่ยกระจายทั่วกันค่ะ จากนั้นก็อาจจะนานๆทีสัก 3-4 นาทีก็มาคนกลับด้านทีนะคะ เพื่อให้เขาสุกทั่วกัน นี่นะคะ ตัวกระเทียมเจียวเขาก็จะเริ่มมีความเหลืองขึ้นเรื่อยๆค่ะ พอได้ความเหลืองประมาณนี้ก็พอนะคะ เพราะว่าเวลาเราเอาออกเนี่ย เดี๋ยวเขาจะสุกต่ออีกค่ะ ถ้าสีเข้มกว่านี้ เดี๋ยวเขาจะมีรสขม เพราะว่าเขาอาจจะไหม้ได้นะคะ จากนั้นก็ถ้าเพื่อนๆจะใช้เป็น ตัวกระเทียมเจียวอย่างเดียวโดยที่ไม่มีน้ำมันก็สามารถกรองออกมาได้ค่ะ แล้วก็เก็บไว้ใช้ได้นานเลย ความกรอบก็จะยังคงอยู่นะคะ หรือว่าใครจะเก็บไว้แล้วก็แช่น้ำมันไปด้วยก็ได้ค่ะ ขึ้นอยู่กับที่ความชอบเลยค่ะ นี่นะคะ พอเราทำเมนูนี้นะคะ ก็สามารถที่จะนำไปใช้ทำอาหารในวันอื่นๆได้เลย อย่างเช่นพวกหมูกระเทียม ไก่กระเทียม เราก็สามารถใช้กระเทียมเจียวตรงนี้ได้เลยค่ะ หรือว่าจะใส่ในเรื่องของสาคูไส้หมู ข้าวเกรียบปากหม้อก็ได้เช่นกันค่ะ นี่นะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับกระเทียมเจียว เดี๋ยวมาดูความกรอบของกระเทียมที่เราทอดกันค่ะ สูตรนี้ไม่ต้องผสมแป้ง เป็นกระเทียมจริงๆเลยนะคะ เป็นกระเทียมอย่างเดียวเลยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้รบกวนกดติดตาม Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ